ดอกเบี้ยทบต้นคืออะไร คือการที่เราลงทุนแล้วได้ดอกเบี้ยมา แล้วเอาดอกเบี้ยนั้นไปลงทุนต่อยอดให้ดอกผลมันงอกเงย จริงๆ แล้วดอกเบี้ยทบต้นจะสามารถทำงานได้ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 อย่างด้วยกันนะคะ 1. คือเงินต้น 2. ดอกเบี้ยหรืออัตราผลตอบแทน 3. ระยะเวลา แล้วคุณรู้หรือไม่คะว่าใน 3 อย่างนี้ อะไรมีความสำคัญมากที่สุด คำตอบก็คือระยะเวลาค่ะ ไม่เชื่อลองดูตัวอย่างนะคะ นาย A ลงทุนเงินต้น 100,000 บาท ดอกเบี้ยหรืออัตราผลตอบแทน 5% ใช้เวลาลงทุน 20 ปี ขณะที่นาย B ทุนมากกว่าลงทุนไป 200,000 บาท ได้ผลตอบแทนเท่ากันเลยคือ 5% แต่ขอลงทุนแค่ 10 ปีนะ สุดท้ายนาย A ได้ผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยทบต้นเท่ากับ 171,264 บาท 3 สตางค์ ขณะที่นาย B ได้ผลตอบแทนเท่ากับ 129,401 บาท 90 สตางค์ หรือน้อยกว่านาย A ถึง 41,862 บาท 13 สตางค์ หรือประมาณ 24% แม้ว่านาย B จะมีเงินต้นมากกว่านาย A ถึงเท่าตัว แต่เนื่องจากระยะเวลาน้อยกว่าทำให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นทำงานได้น้อยกว่าของนาย A ค่ะ แล้วการลงทุนแบบไหนที่ทำให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงาน ก็อย่างเช่นการฝากเงิน หรือการลงทุนในกองทุนรวมแบบสะสมมูลค่า หรือการทำประกันออมทรัพย์แบบไม่จ่ายปันผลเป็นต้น